เงินมันเปลี่ยนคนจริงๆหรือเปล่า เงินทำให้คนเนี่ยหยิ่งมากขึ้นหรือเปล่า คุณคิดว่าอย่างไรครับ กับในหัวข้อนี้ เงินเปลี่ยนคนจริงหรือเปล่า อาจจะเปลี่ยนจริงสำหรับบางคน แต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนแก่นแท้ของบางคนครับ เพราะว่าคนแต่ละคนเนี่ยต่างก็มีประสบการณ์ชีวิต หรือว่าข้ออ้างนะครับบางอย่างหรือว่าปมบางอย่างในชีวิตไม่เหมือนกัน บางคนมีต้นทุนชีวิตไม่เหมือนกัน บางคนจนมากๆมากๆโดนทำร้ายจิตใจตอนเด็กๆ โตมาเฮ้ยพอรวยขึ้นเขาไม่ได้หยิ่งครับเขาเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นคนที่เปลี่ยนไป แต่เขาแค่อาจจะรู้สึกว่าตอบสนองอะไรบางอย่างจากตอนเด็กๆที่เขาขาด เช่น ตอนเด็กเนี่ยไม่เป็นที่รัก ตอนโตใช้เงินเพื่อเป็นที่รักก็อาจจะเป็นไปได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินเปลี่ยนคนจริงไหมมันก็อยู่ที่ว่าประสบการณ์ในวัยเด็กนะครับ ข้ออ้างหรือสิ่งที่คุณตั้งขึ้นมาเป็นความเชื่อต่างๆเนี่ยมันคืออะไร แต่ละคนเนี่ยเราไม่สามารถไปตัดสินได้เลยว่าเงินจะเปลี่ยนให้คนคนนี้ดีขึ้นไหมเงินจะเปลี่ยนให้คนคนนี้หยิ่งขึ้นหรือเปล่า เงินจะทำให้คนคนนี้เนี่ยไม่เอาพี่เอาน้องหรือเปล่า มันอยู่ที่ประสบการณ์ของพวกเขา ก็อย่างที่บอกครับบางคนโดนทำร้ายจิตใจตอนเด็กๆไม่เป็นที่รัก โตขึ้นมาก็อาจจะใช้เงินเนี่ยสนองนี้ตัวเองนะครับที่แบบว่าซื้อทุกอย่างเพื่อให้ทุกคนเนี่ยมาอยู่ตรงนี้และเป็นที่รักก็ได้นะครับ แต่บางคนเนี่ยอาจจะมีครอบครัวที่เขาสมบูรณ์แบบอยู่แล้วนะครับ เขาก็อาจจะใช้เงินเนี่ยเพื่อความสมบูรณ์แบบณปัจจุบันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายเป็นต้น แต่บางคนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยแต่ไอเนี่ยมันหยิ่งขึ้นนะตอนที่มันรวยขึ้น เอาจริงครับ ไม่มีใครหยิ่งขึ้นหรอกครับ เขาแค่เลือกและมีสติในการเลือกมากขึ้น แล้วเงินเปลี่ยนคนจริงไหม เงินเป็นแค่ของกลางๆครับ นิสัยจริงๆต่างหากที่เป็นแก่นแท้ที่มันถูกเผยออกมา โดยเงินเป็นแค่เครื่องมือหนึ่งเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นเงินเปลี่ยนใครไม่ได้ครับ นอกจากพฤติกรรม และแก่นแท้จากภายในหรือคุณค่าจากภายในตัวเราจะเป็นคนแบบนั้นจริงๆครับ เงินเป็นของกลาง เป็นเพียงข้ออ้างที่คนบอกว่าเงินทำให้คนนี้เป็นคนไม่ดี เงินทำให้คนนี้เห็นแก่ตัว เงินทำให้คนนี้หยิ่ง จริงๆแล้วเราทุกคนก็ต่างเป็นแก่นแท้ของคุณค่าที่เรามีประสบการณ์ในวัยเด็กครับ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปตัดสินใครว่าเขาเนี่ยหยิ่งขึ้น หรืออย่าไปตัดสินใครว่าเขาเห็นแก่ตัว หรืออย่าไปตัดสินใครอ่ะเฮ้ยคนนี้เป็นคนดีเลยมีเงิน คนนี้เป็นคนชั่วอ่ะแล้วทำไมมีเงินอ่ะ ไม่ต้องไปยุ่งครับ ไม่ว่าจะดีหรือเลวครับ มันก็คือมีเงิน เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณจะร่ำรวยได้นะครับ โดยใช้ money mindset แบบนี้ ไม่มีดีหรือเลว มีเพียงแค่รวยหรือไม่รวย เช่นเดียวกัน คนรวยเป็นคนดีก็มีครับ คนรวยเป็นคนไม่ดีก็มีครับ คนจนเป็นคนไม่ดีก็มีครับ คนจนเป็นคนดีก็มีครับ เพราะฉะนั้นเงินเป็นแค่ของกลางที่มนุษย์ใช้เป็นข้ออ้างเท่านั้น ดีหรือไม่ดี เอาเป็นว่าให้เรารวยก่อน แล้วเราจะเลือกว่าเป็นคนดีหรือไม่ดีก็เป็นสิทธิ์ของคุณครับ เพราะฉะนั้นคุณรวยได้และเป็นคนดีได้ครับ มันก็อยู่ที่ว่าแก่นแท้และคุณค่าของคุณจะเลือกอะไรเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นอย่าเข้าใจผิดว่าการมีเงินเยอะแปลว่าเป็นคนไม่ดีนะครับ คุณรวยได้ เป็นคนดีได้ สุขภาพดีได้ มีความสัมพันธ์ที่ดีได้ คุณมีได้ทั้งหมดนี้ครับ มันอยู่ที่ว่าคุณเลือกจะจงใจใช้ชีวิตแบบไหนแค่นั้นเอง อย่าเอาละครหรือเอาสิ่งต่างๆที่คุณเห็นในโลกภายนอกว่าคนรวยเป็นคนไม่ดี มาสร้างความเชื่อครับว่าถ้ารวยเป็นคนไม่ดี แน่นอนครับ เราเสพละครเยอะมากๆ เราเสพแบบข่าวสารทางการเมืองต่างๆ เยอะมากๆครับ แต่คำถามคือคุณเป็นคนดีได้ไหมครับ จากตัวคุณได้ครับ คุณค่าของคุณเนี่ยถ้ามันเป็นคนดี รวยขึ้นคุณก็เป็นคนดีอยู่ดีจริงไหมคุณยังกตัญญูกตเวที คุณยังชอบทำบุญ คุณเป็นคนที่เมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ คุณก็เป็นได้นะ มันก็อยู่ที่คุณจริงไหมมันไม่ได้อยู่ที่ใคร อย่าใช้ความเชื่อในโลกภายนอกเป็นข้ออ้างว่ารวยแล้วคือไม่ดี รวยแล้วคือดี จนดีจนไม่ดี ช่างมันครับ คุณจะเป็นใครล่ะ หากคุณเป็นเศรษฐีพิมพ์มาใต้คอมเมนต์หน่อยครับ คุณจะเป็นใครล่ะ หากวันนี้คุณเป็นมหาเศรษฐีจริงๆ เช่น เป็นคนดี เป็นคนไม่ดี เป็นคนที่เมตตา เป็นคนกตัญญูเหมือนเดิม เป็นคนรักพี่รักน้องเหมือนเดิม คุณจะเป็นใครพิมพ์มาใต้คอมเมนต์หน่อยครับโอปป้าอิสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ